ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ LV Exhibition นะคะ เป็นหลุย X กับ
มูราคามิ
ใช่ นี่ตรงนี้ก็คือ เป็นทางเข้า รอบบ่าย 2นะคะใช่
ด้านในนะคะ ตอนนี้จะเป็นธีม celebrate ของคุณทาคาชิมุราคามินะคะ ซึ่งก็จะเป็น 20 ปีที่เราร่วม collaborate กันค่ะ เพิ่งเปลี่ยนธีมไปนะคะ สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ค่ะ งดสัมผัสชิ้นงานนะคะ เป็นสิ่งผลงานทางประวัติศาสตร์ของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ เย้ ว้าว
สวยอ่ะ
เลิศอ่ะ ตายแล้ว ก็คือถ้าเกิดไปยืนถ่ายก็จะเป็นจุดเด่นนี้นะคะทุกคน
จริงเด่นมาก สักหน่อยไหม
เรามีช่างภาพกิตติมศักดิ์มาด้วยนะคะวันนี้ แต่ว่า <laughs> พูดแบบนี้แสดงว่าตัดให้นะคะ ถ้าไม่ตัดให้ก็คือจะใส่พี่ลงมาในนี้ด้วย
อ๋อมันเปลี่ยนสี
โอ้ แสงไฟเปลี่ยนแล้วค่ะ นี่นี่นี่ เป็นกระเป๋าเดินทาง
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วค่ะ อุ้ยแดงแล้วจ้า คือไฟขาวน่าจะดีที่สุด
จริงตอนแรกที่เข้ามา
ก็ยังดีที่ตอนเปิดกล้องเข้ามาแล้วเป็นสีขาวพอดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า ไปเรื่อยๆ แต่ต้องรอ ใช่ใช่ใช่ work สุดใช่ก็คือต้องรอค่ะ พอขาวปุ๊บก็วิ่งกระโจนเข้าไปตรงกลางเลย ไปอุ้ยขาวเลย แต่ว่าคนอื่นยังยืนถ่ายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอคิว คนก็มาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถไปยืนตรงนั้นได้ เก็บกล้องก่อนอันดับหนึ่งค่ะ สวยค่ะ
คนเยอะมากแม่ตอนนี้เอ้า
ตอนนี้กำลังรออ๋อก็รอไงถ่าย vlog อยู่
พูดมาพูดมา
ตอนนี้เราก็อยู่ในนิทรรศการแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้คือด้านหน้าทางเข้าเลยค่ะ ก็จะมีแบบเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะที่ทำเป็นซุ้มทางเข้า
ใช่
ก็จะเห็นว่าคนเยอะมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปเลย เพราะฉะนั้นถ้ามาสามารถเข้าก่อนเวลาได้นะคะ ตอนนี้เป็นไฟสีขาวซึ่งควรจะต้องถ่ายแล้วค่ะ
เออ เออ อ่ะเชิญค่ะ
ณเวลานี้นะคะ เราเข้ามายืนตรงเนี้ยประมาณสัก10 นาทีละ ยังไม่ได้เดินไปตรงไหนเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันก็สวยนะ ไปจ้า เดี๋ยวเราเก็บภาพที่ห้องนี้นะคะ แล้วก็ เข้าไปดูในห้องอื่นๆกันว่าจะมีอะไรให้เรา เก็บภาพอีกบ้างนะจ๊ะ เย้ ว้าว
คือจะมืดเท่านี้นะ
ใช
ไม่น่ามี่ไฟเลย
อันนี้ก็คือเป็น feel แบบว่าประวัติ
ประวัติศาสตร์
ของหลุยส์วิตตองนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่2นะคะทุกคน ก็จะเป็น feel เหมือนแบบประวัติศาสตร์ของหลุยส์วิตตองนะคะ เยอะมาก นี่คือคิดว่าเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์ชาติวิตตองนะ เป็นแบบว่าหลุยส์วิตตองเต็มเลย ข้างบนเพดานยังมีเลยค่ะ ดู นี่ รอบห้องเลยนะคะ มา อันนี้คือกระเป๋า มีหลายใบเลย ห้องนี้เป็นห้องที่3แล้วนะคะ ก็คือ เป็นห้องที่มีกระเป๋าอยู่ในแบบว่าลูกแก้วนะคะ <laughs> เรียกว่าอะไรวะ กระเป๋าแบบ น่าจะเป็นยุคตางๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใบ่ใหญ่
น่าจะเป็นกระเป๋ารุ่นต่างๆนะคะ อะไรนะ เอ้าแรงมาก ตามพื้นก็จะมีบอกอยู่ ว่าคืออะไร แตะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ๆไม่ได้
ห้ามจับ
อย่า
ขณะนี้พยายามถ่ายรูปแบบ Gen Z อยู่นะคะ
เกลียดคำว่าพยายาม
นี่ไง
เมื่อ Gen Y อยากเป็น Gen Z
Baby boomer
เก ลียดมากคำว่าเมื่อเจนใหม่อะเป็นเจนซี
เอ้ย จะเป็นให้ได้จริงๆ
ไหนไหน
หน้าฟ้าเหมือนว่ากองอยู่
อันนี้คือสภาพของ
เมื่อกี้มันอาจจะหมุนแบบ
อ๋ออันนี้พอได้
แบบว่าไม่ได้เยอะ
ยังไง
มันได้
มันผิดที่หน้าคุณที่ไปไม่
ผิดที่อะไรอะ
ไม่ใช่
สามารถไปถึงเจนซีได้อะ
ผิดที่อะไรคะ
มอง ฉันเยอะมาก
ทำหน้าเหมือนอยากได้
ฉันมองหน่อยไหม
มองหน่อยได้ไหม
มองหน่อย
มองกระเป๋าอะค่ะเออ
มองกระเป๋าไปที่จะใส่ที่ใส่กระเป๋า
นี่จะใส่กระเป๋า
ไม่แต่ว่านี่ไงให้มันเป็นแบบอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น ห้องที่เป็น LED ใหญ่ๆใช่ปะ
พูดเหมือนเคยมาแล้วอะ
เมื่อกี้พี่ยืนแล้วเดี๋ยวนี้สวยๆนะ
อะไรนะคะ
พี่ยืนแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก
เอา
หรอคะ
ไปเลยลอง
ด้านนี้เหรอคะ
หมายถึงว่าเมื่อกี้ยืนตรง
พี่
ใช่
นู้น
อ๋อ
ถูกต้อง
แล้วถ่ายตรงนี้ไปเหรอคะ
โอเคเข้าใจ
พี่ไปดูนะไม่ใช่
อ๋อ
เห็นไหม
อ่า
เหมือนกับพี่เขามันอยู่ในตู้
ในดง
หรือจริงๆมันสวยที่ที่มองหรือเปล่า เป็นที่คนหรือเปล่าพี่
ไม่พี่ขอทำนี้
เดี๋ยวเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอ้ยสวย
ขอยืมหลุยเป็น prop เลยนะ
ได้ค่ะ
แบบ ล้มปะ
อืม
และเราก็ยังไม่ออกจากห้องนี้นะคะทุกคน นี่ จริงๆมันก็เป็นห้องอีกห้องนึงที่สวยนะคะ สามารถถ่ายภาพได้ จะมีความเป็นวงแหวนนิดนึงนะคะ ในขณะที่ ไมค์ก็กำลังถ่ายภาพอยู่นะคะ นี่ เมื่อกี้พี่คนที่เขาดูแลเขาก็แนะนำมุมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เขินเขิน เดี๋ยวเราจะรอไปห้องถัดไปกันนะคะ
นะครับเอาเนี่ยเอามาอยู่เฉย
มุมไหนคะ มุมไหนคะ หันหน้ามาทางนี้เหรอ
โอเค
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คือสวยเหรอ โอ้เดี๋ยวรอดูนะว่าสวยจริงเปล่า ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย อ่ะ
ต้องด้านนี้หรือด้านนี้
ทางนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้ดิ
อ๋อจะถ่ายสองคน ถ่ายสองคน
อ่า
ถ่ายสองคน ถ่ายสองคน เดี๋ยวมาลองดูอ่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันอีกห้องนึงแล้วนะคะ อลังการเวอร์ ดูดิ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าสีเงิน ทั้งห้องเลย นี่ แล้วก็อันนี้เป็นคอลเลกชันที่ เป็น monogram แหละเห็นไหม โอ้เขาหมุนด้วยค่ะ ดูดิ หมุนไปเรื่อยๆ นี่แล้วก็จะมาแบบโชว์ทีละรุ่นนะคะ อันนี้เป็นลายแบบเชอรี่ แล้วในห้องก็จะเป็นแบบเปลี่ยนแสงไฟไปเรื่อยๆนะคะนี่ พอตรงนั้นเป็นเชอรี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเชอรี่ไปด้วยนะคะ ว้าว ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเปลี่ยนห้องแล้วนะคะ
อันนี้สุดท้ายว่ะ
ยังครับยังครับยัง
ไปแล้วค่ะพี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ในห้องใหม่แล้วนะคะ
อ๋อเอาของขวัญ
ว้าว ห้องนี้ก็เป็นห้องแบบ colorful มากนะคะ มันก็คือเป็นอะไรอะเป็นแบบ feel แบบโปสการ์ดต่างๆ ห้องนี้มีความเย็นนิดนึงนะคะ โอ้มีรับกดรับของขวัญด้วย มาดูกันจ้า มาดูกันนะคะ อันนี้คือรับของขวัญนะคะ ได้เป็นอะไรเอ่ย การ์ดเหรอ
น่าเป็นโปสการ์ด
ไหน เป็นการ์ดแล้วข้างหลังอ่ะเอาเป็นโปสการ์ดเลย
เป็นโปสการ์ด เป็นโปสการ์ด สกิปสกิป
เฮ้ยมือถือฉันไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ใจเย็นนะ
กับว่าโทรให้เฉย
ตัวกลัวไงมือถือทิ้งไว้ที่นี่เลย แค่นี้เลยเหรออ๋อโอเค
อันนี้รางวัลใหญ่สุด
มี tote bag ด้วย
เพราะ น้องแก้วได้ทุกเหมือนน้องแก้วได้กระเป๋า ได้อ่ะ
ได้เหมือนเลยค่ะ
<laughs>
เป็นโปสการ์ดเหมือนกันนะคะเราสามารถกดได้กี่ทีคะ
อ่า <laughs> พี่ปาพี่ปา พี่ปาลองกดอันนั้นเผื่อได้กระเป๋า
อุ้ยเขาได้โปสเตอร์นะคะไหนขอดูหน่อยมาอันนี้คือโปสการ์ดแล้วก็โปสเตอร์นะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวขอดูว่าออนไลน์เหมือนกันเหมือนของไมค์เลย
ก็น่าจะมีอย่างอะไรเนาะ
ฮะใช่เหรอ
แบบหมายถึงว่าโปสการ์ดก็คือมีแบบเดียว
ถูกมีทั้งหมด4สี
อืม
อ๋อข้างหลังก็เป็นแบบนี้
เออ
หลากสีนะคะนี่ โอเค ที่ระทึกนะคะ สามารถกดได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะคะคือถ้าเกิดอยากได้ tote bag ก็มาใหม่ ซึ่งก็อาจจะได้โปสการ์ดกลับไปอีกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้ส่วนอันนี้เป็นโปสเตอร์ซึ่งไม่รู้ว่ารูปอะไรอ่ะ ไม่ต้องแกะแล้วกันเนาะ
อ่า
ไปดูรีวิวคนอื่นนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะคะเก็บภาพนิ่งค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปห้องอื่นนะคะ ป่ะ เราออกมาจากห้องเมื่อกี้แล้วนะคะตอนนี้ก็
คุยด้านซ้าย
อ๋อมีอีกห้องนึงเหรอหรือมีอะไรอ่ะ
ของบน
อ๋อขึ้นข้างบน
อ่า
อ๋อโอเคเข้าลิฟต์นะคะเราใช้เวลาคุ้มค่ามากนะพูดเลย อ๋อมันก็คือช็อปที่เมื่อกี้เราเดินเข้ามา ตอนนี้คือเรามาโผล่วนช็อปของหลุยส์วิกตองนะคะ ก็คือที่เมื่อกี้เราแวะเข้ามาแล้วนั่นแหละ
ห้องน้ำที่สอง
ก็คือเข้ามาดูสินค้าค่ะต้องทำหน้าตกใจปะ ห้องสุดท้ายค่ะจริงๆก็คือช็อปนั่นแหละ ก็เข้ามา ดูได้นะคะ โอเค ออกมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะอยู่ด้านนอกแล้วเป็นไงคะ
ใช้เวลา
ตอนนี้คือ อุ้ย
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าด้วยเนาะก็ข้างในถามว่าจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก
เออ
แต่เราทำให้มันดูเยอะได้นะคะจริงๆมันก็มีมุมไม่เยอะมีห้องประมาณสัก5 ห้อง 4 5 6ห้องประมาณเนี้ยแต่ว่าต้องพยายามหามุม
อ่า ห้าห้อง
หาจังหวะรู้แล้วมันช้าเพราะว่ามันหาแสงมันจะมีแบบความเปลี่ยนไปของไฟไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีแบบหลายๆแสงหลายๆสีซึ่งบางสีก็ไม่รอดในการที่จะถ่ายภาพนะคะ
ก็เข้าไปดูแบบจอยๆได้
แต่ถามว่าทราบอะไรเกี่ยวกับประวัติของหลุยส์วิตตองหรือว่ามูราคามิ
มุราคามิ
ใช่ปะ
นะ
ไหม
ดอกไม้นะ
ก็ไม่เลยไม่ได้อ่านอะไรเลยนะคะแต่ว่าก็สวยดีอ่ะมันก็ feel แบบ
สวยดีสวยดีเขาทำดีแหละ
ใช่ใช่ใช่สุดท้ายปิดท้ายออกมาก็ห้องสุดท้ายก็เป็นห้องแบบสามารถช้อปปิ้งได้นะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ไปละปิดคลิปอย่าง glam หน้าหลุยส์วิตตองนะคะรอบหน้าเราจะไปไหนก็เดี๋ยวว่ากัน
มีแน่นอนเร็วๆนี้
จองให้ได้ก่อนเถอะค่ะ เออ อ่ะจ้ะไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า เย้